สวัสดี วันนี้อะนะฉันมาค้างบ้านเธอได้ไหมอ่ะ
ได้สิ อุ้ย
ติดไหมนะ
ติด
และนี่ก็ใกล้จะวันเกิดฉันแล้ววันที่25 ธันวา
ได้ แต่ว่าแป๊บนึงนะ ถ้าเธอมีคุณลุงมาไม่ต้องตกใจนะ นี่คือบริการฉันเอง แล้วดูเสื้อผ้าฉัน
โหเสื้อผ้าเธอเยอะจังเลยฉันขอดู iPad อันนี้หน่อยได้ไหม
ได้สิ
แค่ดูเฉยๆอืม ฉันขอดูของหน่อยนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บ ให้ พอดีเลยเหรอฉันได้ดูด้วยแล้วก็อันนี้ด้วย
ใช่วะ เนี่ยการโวยวาย
นิวฉันขอเสื้อผ้าเซตสีฟ้าได้ไหมฉันชอบสีฟ้า
ก็ได้
เนี่ยเซตเนี่ย
ก็ ได้
พอดีเลยเหรอฉันไม่ชอบอ่ะ
ก็ชอบอยู่นะ แต่ว่าไม่เป็นไรแบ่งๆกัน
ก็บอกแล้วไงว่าใช้ด้วยกัน
คุณลุงกลับไปเลยกลับไปเลย
นิวนิว
อุ้ย
นิวดูนี่นะ ดูนี่นะ
นี่เอาสีฟ้านี้ไปด้วย ฮะ ฮะ
เสื้อฉันเสื้อเธออยู่ในนั้น
อ๋อโอเคโอเคตกใจหมด
เสื้อเธอ
ตกใจหมดตกใจหมด นี่แหละคือคนโวยวายของจริง เธอว่าไหมนี่มีหมีเน่าด้วย
ฉันขอดูอันนี้หน่อยนะ เผื่อจะเจอไหนที่ถูก
อันนี้ฉันชอบที่สุด
เอา ให้ฉันดูอ๋ออันนี้
มันฉันชอบที่สุดเพราะว่ามันเป็นสีม่วง
ฮะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฉันว่าแล้วว่านิวต้องชอบสีม่วงตลอดเอะอะไรก็เป็นสีม่วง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 
เดี๋ยวโดน
นิวฉันขอ นิวฉันขอมาเลือกได้ไหม เลือกสิ่งที่เป็นแบบอันนี้ฉันด้วย
โอ้ยบ้านฉันรกหมดแล้ว โอ้ย
ฉันจะเลือกมือถือนะ
โอเคแต่ว่าบ้านฉันรู้ไหมว่าฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบอะไร ฉันไม่ชอบรก
อืมงั้นเดี๋ยวฉันจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็จะมาจับของในกระเป๋ารอ
ของกินมันหล่นเห็นไหม
ขอโทษค่ะ
เธอห้ามเอาอันนี้ไป
ฉันไม่เอาสีม่วงหรอกนะ
อันนี้ก็ห้ามเอาไป
ก็รู้นี่ งั้นขอสีชมพูนะถ้าไม่ชอบสีชมพูอ่ะ
ไม่ชอบ จัดให้เป็นระเบียบสิ
หนู นิ้วลบลงฉันลบลงฉัน
อันนี้เอาไป อันนี้อะไร
นิวเธอรู้ไหมว่าโซนแมวเธอรกมากเลย
ไหน เฮ้ย เจ๊
ฉันยังไม่ทันอะไรเลยฉันเข้าตอนที่ฉันอยู่ในห้องนอนฉันเลื่อนมาฉันก็เห็นมันรกแบบนี้
ฉันยังไม่ทันได้ทำรกอะไรเลยนะเธอเอาโทรศัพท์ไปเนี่ยอย่ามาทิ้งห้องฉัน
ฉันไม่ได้ทำ
เธอเอาโทรศัพท์ไปสิเธอแบ่งแล้วไม่ใช่หรอ
อือฮึ เออเสื้อสีขาวของฉันอยู่ไหน อันนี้ฉันเลือกนี้ ฉันเป็นคนบอกเธอนี่
อันนี้ ฉันเก็บนะ
อะไรอ่ะ
เอา
อ๋อฮะ
ไว้แพดไป
ฉันเลือกอันนี้
เอ้ยแพด หายากหายาก
อ่าฮะได้แล้ว
ไปเลยไปเลย
อันนี้ฉันเป็นคน
โอ้ย
นิวเดี๋ยวฉันจะไปเอาของ เยลลี่ยืดมือ นะ
ได้ ฉันก็เคยหาแล้วแต่ไม่ได้เอามา
เยลลี่ยืดนึเออไม่ใช่ เยลลี่ยืดนึนินิว
เล่นเกมดีกว่า
เออ รู้แล้วว่านิ้วก้อยชอบอะไรเพราะฉะนั้นต้องเอาแต่ของที่นิ้วกับก้อยชอบ
โอ้ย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  ตื่นแล้ว
เธอรู้อยู่แล้วสิว่าฉันจะเอาอะไร
ฉันรู้
ฉันจะเอากระเป๋าสี
สีม่วงนะ
ใช่สีชมพูด้วย
เย้ เย้ฉันชอบ
แต่ไม่ว่าจะอะไรห้ามโวยวายนะ
ก็เสียคนโวยวายอะสิ
งั้นฉันจะเอากระเป๋าสีม่วงไว้นี่นะ
ไม่เอา เธอดูมาดูหูฟังฉันก่อนว่าหูฟังฉันเป็นสีอะไร
รู้แล้วว่าสีม่วง แต่นิวเธอจะบ้าสีม่วงไปตลอดไม่ได้นะ
ไอ้แต่ฉันก็รักหมีเน่าสีชมพูนะ
เมื่อไหนบอกตัวเอง เมื่อไหนบอกตัวเองว่าชอบ สีม่วงไงเออสีชมพูไง
สีม่วงฉันชอบสีม่วง
ฉันพูดผิด
ว้ายอย่ามาว่าคนเจ็บเท้านะ <laughs>
ทำไมจะว่าไม่ได้
ก็คนเจ็บนี่โอ้ยค้าง
เดี๋ยวแล้วเธอก็เห็นนะว่าฉันปีนขึ้นมาและหลังจากนั้นฉันก็ปีนขึ้นถึงบ้านและหลังคาก็ล้มแล้วฉันก็ตกลงมานะ แต่ฉันไปจัดของที่ห้องก่อนนะ
ว้า
ทั้งหมดเลยสีม่ว ของเธอ
ไม่มีอะไรเล่นเลยออกไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่า
นี่เธอ ฉันเอาของมาให้ด้วย
อ๋อเหรอเดี๋ยว
ฉันได้รางวัลจากตอนปีอนุบาล3มาสีม่วงด้วย
อุ๊ยฉันชอบอยู่พอดีเลยเดี๋ยวฉันไปบ้านสตรีมเมอร์แป๊บหนึ่งนะเปลี่ยนชุดด้วยดีกว่า ชุดอะไรดีน่าบอก
นิวสมมติฉันก็ลืมไปนะว่าพรุ่งนี้วันเกิดฉัน และเธอก็จำได้ขึ้นใจเลยนะว่าพรุ่งนี้วันเกิดฉัน
เอ๊ะพรุ่งนี้วันเกิดเจต้านี่นาทำไงดีเนี่ยยิ่งแต่เป็นคนโวยวายอยู่ด้วย โอ้ย
ใครฉันเหรอ
ฉัน
นี่แต่เธอก็ไม่อยากให้เพื่อนสนิทเสียคนวันเกิดนะ
ไม่อยากให้เพื่อนเสียคนจังเลยอุ๊ยแล้วทำไงเจต้าเจต้า
ใช่นิวแต่เธอก็เลือกที่จะเอาเซอร์ไพรส์นะ อะไรหรอ
เอาไม่มีอะไรหรอกนะฉันไม่มีเสื้อกันหนาวสีฟ้าฉันอยากได้เสื้อกันหนาวสีฟ้านะ
เธอแปลกคนนะเธออะ พอดีเลยฉันเป็นตัวแทน leader ฉันจะไปแล้วนะ
บายบาย แล้วฉันก็มากินน้ำเลิฟหัวใจเองนะแล้วฉันก็มานั่งคิดเนาะแล้วก็หลับไปนะ
ได้เนี่ยแต่เธอก็นั่งคิดเรื่องวันเกิดฉันเกินไปนะ
โอเคแล้วฉันก็ฝันว่าเจต้าชอบหนูเจต้าชอบหนูแล้วฉันก็สะดุ้งตื่นนะ
ฉันชอบดูแฮมสเตอร์โอเคไหม
โอเคฮะเจต้าชอบหนูแฮมสเตอร์เหรอเนี่ยฉันต้องรีบไปหาแล้วโอ้ยและฉัน
นิว เธอมาร้านขายสัตว์เลี้ยงหน่อย
ได้เดี๋ยวไปขอเปลี่ยนถุงเท้าก่อนต้องให้สวยเลิศ
เดี๋ยวฉันจะบอกว่าตอน
เฮ้ยต้องรีบไปแล้วแมสก็ไม่มีช่วงนี้ยังจะมีโควิด กระเป๋า กระเป๋าฉันกระเป๋า กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋าโอเค
นิวหนูแฮมสเตอร์ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นะคือตัวที่ฉันชอบ
โอเค และฉันก็บอกว่าฉันไปซื้อกับข้าวแป๊บนึงนะ และเจต้า
แล้วเธอก็รีบวิ่งมาร้านสัตว์เลี้ยงแล้วเธอก็บอกว่าจะเอาไปปนแล้วเธอก็จะเอาไปซ่อนไว้กับสัตว์เลี้ยงเธอนะ
และเจต้าก็งงนะว่าเอ๊ะทำไมนี้นิววันนี้ถึงออกไปตัวเที่ยงนะ
วันนี้ทำไมนิดหนึ่งออกไปตอนเที่ยงปกติจะบอกให้ฉันไปซื้อให้นิดหนึ่งนะ และฉันก็บอกว่าช่างมันเถอะนะ
ถ้าเป็นหนูแฮมสเตอร์คงไม่พอเอาอะไรไปให้อีกดีนะ
นิวเธออยู่ไหนอะ
นี่ฉันฟักงูแล้วหนึ่งตัว
เธออยู่บนงูอะนะ
ใช่
ไม่ใช่ตรงงูไม่ใช่ตรงงู
นี่น่ารักอะหนูแฮมสเตอร์
นิว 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 นิวอยู่ไหน
อยู่นี
นี่เอาตัวนี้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 
่ ได้ใส่ตะกร้ามาเลย นะ
นิวหลังจากนั้นก็มีลูกเจ้าของร้านเดินมาบอกว่า พี่สาวพี่สาว พี่สาวซื้อแฮมสเตอร์ไปทำอะไรเหรอหนูเห็นพี่สาวชอบตัวอื่นไม่ใช่เหรอ พี่สาวจะซื้อไปทำไมเหรอคะ พี่สาวบอกหนูหน่อยได้ไหมคะ
และ
ฉันขอปลาลาไปแปะก่อนนะมันจะมีของขวัญลับ
ฉันก็รู้แต่ว่ามันฉันหาได้หลายอันแล้วยกเว้นอันสุดท้ายฉันหาไม่เจอ เฮ้ยถ้า ซื้อคนเดียวเจต้าก็จะไม่อันนะสินะและเจต้าก็ต้องบอกอีกเช่นเคยว่าทำไมไม่ซื้อคู่กันฉันขอซื้อเป็นหนูแฮมสเตอร์น้ำตาล
นิวแล้วฉันขอปลาก็ฉันขอปลาด้วยนะตัวไหนก็ได้
ได้แล้วฉันก็บอกเอ๊ะ เจต้าน่าจะชอบปลาด้วยแต่ว่าเธอเอาปลาทองได้ไหมฉัน
ตรงแล้วมันก็ตรงพอดีนะ
เธอเอาปลาทองได้ไหมฉันขอปลาเรนโบว์ได้ไหมอ่ะ
ไหนปลาเรนโบว์ไหน
ปลาเรนโบว์อยู่ข้างในฉันอยากเล่นปลาเรนโบว์
ให้ฉันดูก่อนสิ
แป๊บ ให้พี่สาวคนนี้หลบไปหน่อย นี่ไงปลาเรนโบว์
ปลาไหน เฮ้ยปลาเรนโบว์ก็น่ารักอยู่นะ แต่ฉันหยิบปลาของฉันฉันมีปลาที่อยากได้อยู่
เนี่ยปลาทองอยู่ในอันนี้แล้ว
เออใช่ฉันอยากฉัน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 
โอ้ยอย่าเพิ่งเรียกฉันบอกว่าปลาจะตายอยู่แล้ว
นะ
มิวเย็นเรารุดนะวันตัวเองอะเออ คลิปนี้คนดูเยอะ
เดี๋ยวหลังจากนั้นก็ซ้อมกีฬาสีนะ
อุ๊ยวันนี้วันเกิดเจต้านี่นะต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว อุ๊ยลืมเอา เธ
นิวแต่ก็ลืมไปนะว่าของขวัญวันเกิดเธอต้องเอาไปไว้ที่บ้านก่อน
อแต่ว่าบ้านอะ
แย่แล้วลืมเอาของมานิวเธอก็ลืมไปนะว่าโค้ชบอกว่า วันนี้มากี่เขาลืมกระเป๋าเขาจะไปเอากระเป๋าที่บ้านก่อน
โอเคแต่ว่า มากิก็
แล้วเธอก็ลืมนะว่าโค้ชอะนะบอกไปแล้วเธอก็เลยต้องรีบเก็บของนะ
อือฮึแต่ว่าเจต้าก็ไม่รู้นะว่าที่ฉันเขียนอยู่คืออะไรนะ
เธอเข็นรถอะไรหรอ
อ๋อรถที่ฉันไปซื้อกับข้าวมาน่ะ
นิวแต่ว่าฉัน นิวฉันก็นึกว่าตุ๊กตานะฉันก็เลยบอกว่าเอ๊ะแปลกๆนะ ตุ๊กตาหนูแฮมสเตอร์อะ นิวเธอก็บอกว่าช่างมันเถอะนะ
อ่ะฮะ ช่างมันเถอะนะตุ๊กตาตัวนี้น่ารักฉันก็เลยซื้อมาน่ะ
นิวแล้วฉันก็ถามว่าซื้อให้ใครเธอก็เกือบลืมตัวนะเธอเลยบอกว่าซื้อให้ตัวเองน่ะ
ซื้อให้ตัวเองอ่ะฉันชอบ เออฉันมาดูสติกเกอร์ดีกว่า อุ๊ยอะไรอ่ะ ถุงเท้าก็มี
ฉันจะไปซ้อมแล้วนะ
ไปละ
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
โอเคได้เลยกิน
นิวแล้วหลังจากนั้นเธอก็ ลืมไปนะว่าฉันน่ะนะ เพราะว่าก่อนจะวันเกิดอ่ะก่อนจะวันเกิดเธออ่ะนะจะชอบ ให้ฉันทำอาหารให้กินตลอดและหลังจากนั้นก็จะแสดงหลังจากนั้นก็จะเอาของขวัญวันเกิดให้
โอเค
นิวเธอเลยขอเธอเลยนึกได้เธอเลยขอให้ฉัน
ถ้าเห็นมืดมืดไม่ต้อง
ทำให้นะแต่ฉันก็นึกว่า
ถ้าเห็นมืดมืดไม่ต้องกลัวนะว่ามันมืดแล้วแต่สมมุติว่าเป็นฤดูหนาวไงโอเคไหมเฮ้ยหนาวจังเลย ใส่เสื้อกันหนาวดีกว่า
When I was
สมมุติเจต้าก็หนาวนะแต่เจต้าก็ต้องซ้อมนะ
นิวหลังจากฉันก็ นิวหลังจากฉันก็กลับมาจากลีดเดอร์เหนื่อยๆแล้วเธอก็ขอให้ฉันทำให้นะแต่ฉันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าฉันยิ่งหิวอยู่โอเคไหม
อือฮึเจต้าทำให้หน่อยหิวข้าวแล้ว
ยังฉันยังไม่กลับเลย
โอเคแล้วฉันก็นั่งเล่นเกมด้วยความฤดูหนาวอยู่นะแล้วฉันก็บอกเจต้านะว่าเจต้าทำอาหารให้หน่อย
อ้าวทำให้เปลี่ยนชุดได้เหรอถ้าไม่เปลี่ยนชุดแล้วจะทำยังไงอ่ะ
เธอไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะฉันแค่เปลี่ยนเฉยๆว่าเพราะว่ามันหนาวน่ะเธอไม่หนาวหรอหนาวมากเลยนะ
ฉันร้อน
อืมไม่สมมตินี่ฤดูหนาวมากไง
น่าแต่ฉันก็เป็นคนเฉยชากับความหนาว มันร้อน
มันหนาว
ฉันบอกว่าร้อนไง
อืมพอวันรุ่งขึ้นก็หนาวอันไอร้อนนะแล้วเธอก็บอกว่าหนาวนะ แต่วันนี้ยังไม่วันรุ่งขึ้นยังเย็นอยู่ยังเป็นตอนดึกอยู่โอ้ย เจ็ดสมมติฉันโอ้ยเจต้าทำห้องฉันรกอีกแล้วเธอรู้ไหมว่าฉันไม่ชอบห้องรก
ขอโทษเดี๋ยวเก็บให้
อ่าหารกหมดแล้ว โอ้ย
ก็ฉันเลือกชุดนะ
ใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะ
เดี๋ยวเก็บคืนให้ขอเลือกชุดก่อน
โอ้ยปิดทำไม
ไม่ได้ปิด นิวแต่เธอก็บอกนะว่าเธอต้องรีบใส่ชุดนะเดี๋ยวตัวเธอจะรุมๆนิวและเธอและฉันก็เพิ่งนึกได้นะว่า และเธอก็นึกว่าฉันจะจำมันเกิดได้แล้วนะเธอเลยแค่เงียบๆไปก่อนฉันก็บอกว่าอ๋อฉันนี่แต่ไม่สบายอยู่ขอบคุณนะที่เตือนนิวแล้วเธอก็บอกว่าครับ
อะ
วันเกิดตัวเองยังจำไม่ได้อีกเหรอนิวเธอก็งงในใจนะ
ฮะวันเกิดตัวเองยังจำไม่ได้เหรอเนี่ยเฮ้ย ฉันไม่นอนแล้วนะ
นิวเธอก็ลืมไปนะว่าฉันเป็นคนให้ความสำคัญแก่ทุกคนนะ
เอาถุง
เอาถุงแดงฉันหายไปไหนอะฉันมีถุงแดงสองถุงนี่
อยู่ห้องฉันเนี่ยไม่เอาเหรอฉันจะนอนแล้วนะไม่ไหวแล้ว
นิวหลังจากนั้นเธอก็ตะโกนบอกฉันนะว่าไปทำข้าวให้กิน
เฮ้ อ ไปทำข้าวให้กินหน่อย
อ่าฮะฉันกำลังเดินลงไป โต๊ะกินข้าวหายไปไหนอะ
เฮ้ยนาฬิกาหาย
นิวเธอเลยเกิดจะโทษผิดฉันนะเพราะว่าปกติฉันชอบเอาของเธอไปใช้แต่เธอก็ลืมไปนะว่าเมื่อวันก่อนพ่อบ้านบอกว่าขอยืมนาฬิกาไปใช้
นาฬิกาหายไปไหนอ๋อนี่ไงนาฬิกาอยู่นี่ นาฬิกาไม่หายแล้ว
นิว ฉันเห็นว่ามันฤดูหนาวฉันจะทำซุปแกงผักให้เธอกินนะ
โอเคแล้วฉันก็นอนเล่นเกมอยู่นะแล้วนี่ก็ดึกมากแล้วแต่เราเป็นสองคนเราเป็นคนที่นอนตื่นสายแล้วก็นอนดึกด้วยโอเคไหม โอ้
แต่ฉันทำน้ำชาให้มิวแต่ฉันทำเป็นน้ำชาให้มิวกินดีกว่า
ย
แล้วก็หัดรอ
สมมติว่าเราเรียนจบแล้วได้ไหมแล้วเราก็ทำงานแล้วด้วยอะ
ยังไม่ทำงาน
อยากทำงานแล้วว่าฉันอยากเป็นพี่เธออ่ะ
ยังแบบทดลองทำงานอยู่
อ๋อโอเค
ยังแบบต้องลองทดลองก่อน
ใช่แต่ว่าเราเรียนจบแล้วนะ
อ่าฮะเราอยู่มัธยมปีหนึ่งแล้วเราอยู่มหาลัยแล้วมหาลัยแบบมหาลัยปีหกอะจะจบแล้วอะ
อ๋อ อืม